Mad cold nights feel heavy. Same place
เครื่องดื่มฟิตแม็กซ์มีส่วนประกอบของถั่งเช่า โสมและกระชายดำ ให้คุณเติมความสดชื่นด้วยฟิตแม็กซ์เข้มเต็มรสชาติ ราคาเพียง 12 บาท จำหน่ายแล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
กลับมามันกันต่อเลยดีกว่านะครับกับรายการ Max มวยไทยและก่อนอื่นนะฮะต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มฟิตแม็กเติมความสดชื่นด้วยฟิตแม็กเข้มเต็มรสชาติมีจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าคุณผู้ชมคู่นี้ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดเพราะว่านี่คือคู่เอกของเราในค่ำคืนนี้กับศึกไทยปะทะกัมพูชา โดยพิกัดน้ำหนัก 59 กิโลกรัมครับนักชกในมุมน้ำเงินคนนี้มาจากประเทศกัมพูชาสังกัดค่ายโช รัตนชัยเจมส์
Introducing a fighter in the blue corner, representing Cambodia with 21 years of age, training at Chor Ratanachai Gym. Ladies and gentlemen, if you are ready, please welcome Chana. Oh yes, ladies and gentlemen, in the blue corner, representing Cambodia, please welcome Chana. เอาละครับและแน่นอนนะครับสำหรับมุมแดงตัวแทนจากประเทศไทยนะครับคนนี้อายุ 22 ปีจากจันทบุรี สังกัดเกียรตินาวียิม
And his opponent in the red corner representing Thailand, Chantaburi, and 22 years of age, training at Kriat Navi Gym. Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner, สยามเพชรนภาชัย Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner, representing Thailand, Chantaburi, and Welcome สยามเพชรนภาชัย
และตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการในพิกัด 59 กิโลกรัม นักชกในมุมน้ำเงินครับจันนาจากกัมพูชาครับ มนุษย์ไม้ จอมบุกจอมตะลุยครับวันนี้ต้องมาเจอกับจอมฝีมืออย่างทางด้านสยามเพชรนภาชัยครับ ทางด้านมุมน้ำเงินกันก่อนครับเนื้อตัวหุ่นเนี่ยต้องบอกว่าซิกแพคนี่บึกบักจริงๆครับจันนาครับ นักชกชาวกัมพูชาในวัย 21 ปีส่วนสูง 164 เซนติเมตร ฝากผลงานที่แม็กซ์มวยไทยนะครับใน3ฟอร์มหลังชนะ2เสมอ1ล่าสุดก็เสมอกับแฟนต้าสิทธิ์เสียเปรมมาไว้นะครับ จากสังกัดค่ายมวยชรัตนชัยโดยคุณเชิดครับหรือว่าคุณสมศักดิ์นนทรัตน์ ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ เจ้าของฉายายอดเชิงพิชิตชัยครับสยามเกียรตินาวีหรือว่าสยามเพชรนภาชัยครับนายอวิเรศมิตรแท้จากอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีในวัย 25 ปีครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็ชนะรวดเหมือนกันครับล่าสุดนั้นชนะน็อกอุลตร้าอาทิตย์ IAT เอาไว้ จากสังกัดค่ายมวยเกียรตินาวีครับ ที่ฐานทัพเรือสัตหีบครับ ท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่าวันนี้ครบทุกรสชาติครับแม็กมวยไทยทาง JKN18 ทุกวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป
นั่นแหละครับถึงแม้ที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราจะห่างหายไปนาน1ปีครับก็ด้วยสถานการณ์ของโควิด -19 แต่ว่ากลับมาใหม่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับบริกรรมคาถาแล้วก็ถอดมงคลครับ ไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคู่เอกคู่ไฮไลท์ของแม็กมวยไทยในวันนี้นะครับ กรรมการผู้ชี้ขาดมายืนรออยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราตามกันต่อครับ สยามเพชรนภาชัยกับทางด้านของจันนานะครับนักมวยไทยชาวกัมพูชาครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ จายชายนะครับก็พลิกชนะต้นกล้าก็ต้องบอกว่าได้ใจแฟนๆไปแล้วครับมาดูผลงานของทางด้านของจันนาบ้างครับ
วันนี้นี่โซน อาเซียนเพื่อนบ้านเราเนี่ยหลายคนครับไม่ว่าจะเพชรบุญช่วยจากสปป.ลาวจายชายจากเมียนมาครับหรือว่าพม่าแล้วก็ยังมีทางด้านจันนาจากกัมพูชาโอ้ยแม่หงายท้องหงายไส้เลยครับแข้งขวาทางด้านเจ้าสยามเล่นงาน
นั่นแหละครับจังหวะที่ทางด้านของจันนาครับเตะมาให้ ทางด้านของสยามนะครับเกี่ยวได้แข้งหวดแข้งขวาครับล้มทั้งยืนเลยนะครับ ดีว่าไม่เต็มแข้งนะครับ เอาละครับลุกขึ้นมาเดินต่อครับ จันนา สยามครับไม่หนีเหมือนกันนะครับปักหลักกลางเวทีหมัด 1-2 ครับ
พี่ใจครับนี่มนุษย์ไม้ครับจันนาจะยิ้มมีความสุขหัวเราะร้องไห้เสียใจหน้านี้หน้าเดียวครับไม่แสดงอาการเจ็บป่วยก็ไม่แสดงอาการครับ
รูปร่างโครงสร้างแกคล้ายๆกับรถถังนะครับเนี่ยครับหมัด 1-2 นะครับ นี่รถถังจากพม่าครับ
โอ้ยฮุกขวาครับ เอาละครับศอกขวาของทางด้านสยาม นี่ครับวันนี้ไม่หนีไม่ถอยเลยครับทางด้านนักชกจากจันทบุรีครับขวาอีกทีครับจันนา
น่าสนใจน่าติดตามนะครับบวกหมัดแรกกันแล้วนะครับ ใกล้ๆครับทางด้านของสยามก็ไม่หนีเหมือนกันนะครับมาเลยครับฮุกซ้ายตัดลำตัวมาแบบไหนก็คืนแบบนั้นแหละครับ แต่กรรมการก็พยายามจะแจ้งนักมวยเลยครับว่าอย่าต่อยต่ำเกินไปครับอย่าต่อยต่ำเกินไปมาเลยครับมาเลยบวกแรกแล้วครับ โอ้โหอย่ากระพริบตาครับ
โอ้ยเสียวไส้ครับ ทั้งหมัดทั้งศอก เอา วันนี้ก็พยักหน้าสู้เลยครับ โอ้ จันนานี่ก็ถือว่าเป็นดาวดังของประเทศกัมพูชานะครับ ขยับเข้ามาจิ้มซ้ายงัดด้วยศอกเติมด้วยหมัด 1-2 มาครับล้วงลำตัวแม่สยามรอสวนครับมาครับขอทีเดียว ขอทีเดียวให้อยู่ครับอีกที ยังไม่โดนจังๆครับ
นั่นแหละครับศอกซ้ายหน้ามาเลยครับ โอ้โหสมราคาจริงๆครับสมราคาคู่เอกนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจครับ ว่าทำไมถึงเลือกคู่นี้มาเป็นคู่นำรายการในวันนี้นะครับนี่คือคู่ไฮไลท์เลยครับ และก็อย่างที่เรียนไปนะครับ กีฬามวยไทยเป็นสินค้าส่งออกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับนักมวยไทยไปต่างประเทศต่างประเทศเข้ามาต่อยทำการแข่งขันในเมืองไทยครับ
นี่ครับยกแรกเท่านั้นนะท่านผู้ชม อย่ากลับพริบตาครับ สายเข้ามาปากส้มจันนาโดนศอกขวาของธนสยาม วงในตี ตั้งไว้กระชากไม่หล่นครับกรรมการดร.นาคินแยก
เรียกว่ากรรมการไม่ต้องบิ้วไม่ต้องเตือนเลยนะครับ รู้หน้าที่เป็นอย่างดีนะครับหมดยกที่หนึ่ง
ท่านผู้ชมกลับเข้าสู่แม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทยแม็กซ์มวยไทยทาง JKN18 ทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นเท่านั้นครับ นี่คือคู่เอกนำรายการนะครับจันนาจากกัมพูชากับสยามเพชรนภาชัยครับ59 กิโลกรัมครับพี่จัดครับยกแรกผ่านไปเป็นไงพี่
สุดๆแล้วนะครับดูนะครับ เนี่ยครับ หมัด 1-2 แล้วก็เตะขาเจาะยางครับ ทางด้านของสยามนะครับ ศอกขวามาแล้วครับแต่ว่าจันนานะครับ ศอกขวาครับน้ำกระจายเลยนะครับ น่าสนใจครับยกต่อไปยกที่2นะครับครึ่งทางของการแข่งขันแล้วครับ อีกหนึ่งคอนเทนต์ของช่อง JKN นะครับติดตามนะครับ แม็กมวยไทยครับ มวยไทยมันๆนะครับมวยไทย3ยกมันๆครับจากสนามมวยแม็กสเตเดียมพัทยาแห่งนี้ครับ
นี่ครับศอกขวาครับ โอ้ยแสกหน้าเข้าไปเลยครับแต่ยังไม่แตกนะครับเหนียวครับจันนาวงใน จันนาก็ลูกศิษย์ของคุณเชิดหรือว่าคุณสมศักดิ์นนทรัตน์ก็ปั้นกิติศักดิ์สพนาเจือเพชรดังมาแล้วคนหนึ่งนะครับ งัดอีกทีเอามาสิครับโอ้ตอนนี้หัวเริ่มร้อนครับศอกมาก็พยายามจะเปิดแผลแตกให้ได้ครับทางด้านจันนา
อ่ะมากรรมการแยกออกมาครับเนี่ยครับ กลัวที่ไหนแล้วครับ มาเลยครับทางด้านของสยามกลัวที่ไหนครับจันนาวงในรัดล่างเอาไว้ครับ รอกรรมการแยกออกมาเอาละครับ อย่างนี้ครับของดีครับศอกขวามาเข่าขวายัดเข้าไปครับทางด้านของสยามดันเททิ้งครับโอ้ย
เอาลุกมาลุกมาว่ากันใหม่ครับ สยามสับอีกทีจังไม่โดนเอาแม่วืดครับ จันนาเอาคืนโดนอีกแล้วครับจันนานี่ครับโดนจังๆนะครับแต่ว่ายังไม่สะทกสะท้านหรือว่าบ่อยยั่นครับ
โอ้โหเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีเลยครับหมัดขวาตัดลำตัววงในรัดล่างครับทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกเอาละครับ ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ เนี่ยครับศอกขวาครับจันนาศอกซ้ายหน้า โอ้โหวงในตั้งแขนเอาไว้นะครับ เนี่ยครับ ช่อง JKN นะครับ ส่งตรงถึงหน้าจอของท่านผู้ชมที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่ทางบ้านแล้วครับ เย็นวันอาทิตย์แบบนี้ครับหักเททิ้งลงไปครับโอ้โหบนเวที3คนล้มไปทั้ง3คนเลยครับ
โอ้พากันเทครับ กรรมการแยกมาสับอีกทีจนาล้วงลำตัวบวกมาก็บวกศอกครับสับอีกทีเอ้า โอ้ยเป็นผมนี่ผมท้อไปนานแล้วครับสับแล้วก็ไม่ยุบสักทีครับทางด้านจันนา
เอาละครับมาตั้งการมาศอกซ้ายหน้า โอ้โหต้องบอกว่า มาแบบดุจริงๆนะครับ เอาละครับศอกขวาอีกครั้งหนึ่ง อย่างอื่นเอาไว้ก่อนครับตอนนี้หมัดกับศอกเลยครับ
ไม่รู้ว่าจันนาจะเจ็บหน้าหรือว่าเจ้าสยามจะเจ็บศอกครับโอ้โหเอาตีวงใน พยายามจะยัดเข้ามาจันนางัดด้วยศอกขวาสยามสวนครับ บวกเข้ามาเอามา ไม่ถอยให้อยู่แล้วครับสยามเสียบอีกครั้งครับ โอ้ยสนุกครับคู่นี้สนุกครับ
เอาละครับ สยามครับแข้งขวาเข้าขวาหมัดขวาครับศอกขวามาเลยครับ แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับ ตอนสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ใครจะเป็นฝ่ายเจ็บใจครับ
เอาคืนได้บ้างครับจันนา ลูกบิดครับสยามเสียบเข้ามางัดด้วยศอกคืนแล้วสับเติมอีกสยามโดนเทไม่ลง ถีบด้วยซ้ายจันนาล้วงลำตัวแล้วหมดยกที่2พักเดี่ยวเดียวครับ ครับท่านผู้ชมครับคู่เอกนำรายการ Max มวยไทยในค่ำคืนนี้ถือว่าเป็นนัด ประเดิม กับทางช่อง JKN18 ครับย้ำนะครับทุกวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปที่สนามแม็กมวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทยนี่คือคู่เอกครับ59 กิโลกรัมจันนาจากกัมพูชานะครับมุมน้ำเงินกับสยามเพชรนภาชัยครับนักชกตัวแทนจากประเทศไทยของเรา
นั่นนะครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้านะครับ โอ้โหต้องบอกว่าเนี่ยครับ นวดหน้าด้วยศอกแล้วครับ ช่วงล่างไม่เท่าไหร่นะครับคู่นี้แต่ว่าช่วงบนแล้วครับ หมัดศอกแลกกันต้องบอกว่าตอกใส่กันเลยครับ เดี๋ยวตามต่อนะครับ ความมันความเร้าใจของแม็กมวยไทยครับนัดประเดิมครับยกสุดท้ายของคู่เอกคู่ไฮไลท์ในวันนี้เลยครับ
มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วครับ จะเผื่อ เอาแรงไว้กลับบ้านเนี่ยไม่ได้แล้วครับ ตีด้วยขวาครับจันนา เด้งสู้เลยครับ พยายามจะตั้งคาไว้ครับสยามเอาชัวร์ครับ งัดอีกทีจันนาสวนมาแล้วดูแกว่ายน้ำเข้าใส่เลยครับศอกซ้ายศอกขวาครับ ยังกดไม่ลงเหมือนกันครับจันนาสยามสวน รอชัดๆชัวร์โอ้นี่ครับพี่แจ๊ดแกไม่มีอาการเลยครับจันนา
นั่นแหละครับที่ใครที่มันแหละครับ ทีเองข้าไม่ว่าแต่ว่าทีข้าบ้างนะครับโอ้โหกินเหล็กกินไหลมาจากไหนครับแล้วเหนียวจริงๆนะครับโอ้โหสับศอกแลกกันแต่ว่ายังไม่มีใครแตกเลยครับ
เอา คาถาดีครับสับอีกทีครับสยามจะนางัดซ้ายเติมหมัดล้วงลำตัวมาเป็นชุดสยามยังไงคืนเอาให้ทบต้นทบดอกกันไปครับดูครับยืนกันใกล้ๆครับดันออกมาแล้วเข่าลอยซะหน่อยครับ
มันต้องแบบนี้ครับ ส่งทุกท่านนอนหลับฝันดีคืนนี้เลยครับกระโดดโยนเข่าลอยใส่ครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับหาดูได้ที่นี่ที่เดียวครับแม็กมวยไทยครับเนี่ยครับศอกขวามาอีกแล้วครับ โอ้โหสยามครับ ฮึดมาเป็นละลอกแต่ว่าจันนาครับดูนะครับศอกขวาโอ้โหต้องบอกว่าบรรยายไม่ทันเลยครับ
โอ้ยเอาดูด้วยตาครับท่านผู้ชมดูเอาครับผู้บรรยายเนี่ยอาจบรรยายอาวุธไม่ทันครับโอ้แต่นี่คือความมันครับล้วงลำตัวตีเข้าไปอีกทีครับสยามเอาเมื่อสักครู่นี้สยามมีอาการแผ่วตอนนี้จันนาโอ้โดนก็ชักจะช้าเหมือนกันครับ
เจียนอยู่เจียนไปนะครับ เจียนอยู่เจียนไปครับเอาละครับ จันนา รัดล่างเอาไว้ครับ วงในนี่แทบจะไม่มีให้เห็นอยู่แล้วนะครับคู่นี้ครับ เนี่ยครับแลกกันที่หมัดที่ศอกเนี่ยครับหมัด1-2ตัดลำตัวมา บวกศอกแลกกันอีกแล้วครับโอ้โห เอาละครับ ระบมไปหมดแล้วครับ
ในช่วงนาทีท้ายครับ จันนาสวนเอาสยามคืนสยามตั้งท่าได้บ้างโดนศอกก่อนครับช้าก็ไม่ได้เหมือนกันเอาแล้วโดนเหมือนกันครับธนาจันนาโอ้ยยังครับมันยังไม่จบสงครามครั้งนี้ครับ
ช่วงท้ายปลายยกกับศอกขวามา โอ้โห มา เอาแล้วครับศอกขวาแลกกัน ขวาคอล็อกแขนเอาไว้ครับ ได้ใจเลยครับ น่าจะสร้างความประทับใจให้กับท่านผู้ชมที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่ไม่น้อยแล้วครับ นี่แค่นัดแรกเท่านั้นแหละครับติดตามนัดต่อไปครับสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันเหมือนเดิมครับเวลาเดิมครับ 18 นาฬิกา
ตั้งคาไว้ นี่ครับสับอีกทีสวนเข้ามาเอาศอกซ้าย โอ้แล้วก็เหนียวกันจริงๆก็ไม่แตกด้วยนะครับสับอีกทีเอา ยังไม่จบ โอ้ยระฆังยังไม่ตีครับแล้วครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับคู่เอกนำรายการในค่ำคืนนี้โอ้แล้วดูภาพสวยๆใส่กันเอาไปเอาตายสุดท้ายนี่ครับ โอ้ทั้งไหว้ทั้งกราบทั้งกอดครับ
เนี่ยครับ มีในมวยไทยที่เดียวนะครับอ่ะดูนะครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับ
พี่แจ๊คแล้วเหมือนจะแตกด้วยนะครับส่งท้ายครับคู่สุดท้ายนี้ โอ้ดูภาพช้าครับสับเข้ามา
คุณหมอลุกขึ้นยืนดูเลยครับกรรมการไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับคุณหมอต้องมายืนดูเลยครับดูแลความปลอดภัยของนักมวยด้วยนะครับเขาทำหน้าที่ครับบนเวทีดูนะครับโอ้โหโกรธกันมาแต่ชาติปางไหนเนี่ยครับกระโดดโยนเข่าลอยใส่ครับนี่คือไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับ โอ้โหต้องบอกว่าดูได้ที่นี่ที่เดียวเลยครับแม็กมวยไทยครับ
ย้ำนะครับทุกวันอาทิตย์เท่านั้นครับทางช่อง JKN18 ฝากไว้ดูเลยครับดูด้วยตาครับนี่แหละครับคือความมันระดับโลกตอนนี้ไปฟังคำตัดสินกันดีกว่าครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่แดนนี่วันนี้
โอ้โห ต้องบอกว่ามันเดือดเต็ม
โอ้
max แบบแม็กซ์มวยไทยของจริงนะฮะ
ใช่แล้วฮะ
โดยเฉพาะคู่นี้
ใช่ครับผม
main event นะครับ คู่เดือดประจำวันนี้ And ladies and gentlemen, after three rounds of action for the main event this evening, we go to the judges' scorecard, and for the winner is Blue Corner Janna. โอ้โห เดือดจริง ๆเดือดจริง
ใช่แล้วฮะเพราะนี่แหละคือ
ๆเดือดจนวินาทีสุดท้าย
original ของ Max Muay Thai นั่นเองครับพี่แดนนี่
ครับผม Ladies and gentlemen, thanks for watching Hardcore Muay Thai action of Max Muay Thai. See you every Sunday, and please remember, for the Thai fighters, Sunday only, 6 p.m. on JKN 18.
เอาละคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะลากันไปนะฮะต้องเน้นย้ำชัดๆเลยนะฮะ นึกถึงวันอาทิตย์นึกถึง Max มวยไทย กดเลข 18 ฮะ JKN18 พบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกาสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ